สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับแม่สายทันชนกนะคะวันนี้แม่พามาเปลี่ยนบรรยากาศจา้ะไม่ได้ไปอัดคลิดที่บ้านนะคะเพราะว่าวันนี้พาเด็กๆมาวิ่งเล่นนะคะแล้วแม่ก็เลยได้บาร์บีคิวจ้าบาร์บีคิวหมูเด็กๆวิ่งมาแล้วจ้ะถึงแม่ถึงเขาครับสวัสดีครับก่อนอย่ามาใกล้หินนี่ลูกเดี๋ยวตกลงไปล้มไม่เอานี่นะคะบาร์บีคิวคแซบ่บ ขาไม้ก็อิ่มแล้วจ้ะไม่ใส่ใิ้หินเป็นขาตะกงเลยเหรอพื้นไม่รูขอลงกม,มาข้างล,าล่างได้ไหมลองบินขึ้นมาต้องหินสีแล้วก็ปีนขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ยากหรอกมันง่ายมากเลยได้ปินขึ้นมาให้ได้นะเซฟว่ามันจะมีแมงไหมนี่ยดูไปก่อนนะเดินขึ้นมาต้องหินสีนั่นแหละบข้ <c oughs> นมา ไม่ใช่เจ้าที่แม่เคยกินเนาะค่ะเห็นผีเห็นผีพี่ดาวก็จะวิ่งขึ้นมาใช่หไหมไฮ้ยเฮอยเหนูอย่าเล่นหินลูกอย่าไม่เอาไอ้ดำนี่แหละมันเล่นถ่ายก็ไล้เหมือนหมูย,ย่าง เฮจริงมาได้<อ>จ้าจริงาร์บีคิวกันมันลเล่นหินนรอแมันวงค่ะเพื่อนเ่อไม่หลงมาตั้งงนแม่ีายเล้แม่าเล่นหิพื่อพายอย่าเล่นหินเดี๋ยวหัวแตกเ่หินดีอย่เไปโดนหัวพยพ่กาาลงไู่ไม่เล่นลูกไม่เล่นใครเล่นแม่จะตีขอลงไปที่ถึงตรงนี้ก่อนแล้วเรจะขึ้นไปปรเทศไท ม่นี่ายเลย่ี่เลยมมพี่ายเลยแมี่ายเลยแมน้อยินไหมคะเสียงเด็กๆน่าตีมากๆไม่ใส่กินไม่ใส่ทายคะหยุดเดี๋ยวนี้อย่าพูดเลยวางไว้ตรงีก็เอาวางไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นพี่ชายที่ใจร้ายของน้องๆมนาบู<ม>บิงไม่ไปแม่ไม่ไปโอเคเท่าไหร่แม่มเพราะปิดกลินไม่ใส่ตีมาเลย ดีคนฟ้องเลยนะไม่บอกน้องฮะบอกว่าอ่าบอกว่าอะไรเป็นพี่ก็ต้องอบรมสั่งสอนน้องไม่ให้มานั่งฟ้องอย่างเดียวมันดืน้อนะแม่ไงทำอย่า,ยายงเล่นหินพี่กายฮะแม่เคยบอกแล้วหนูเป็นพี่หนูบอกน้องสอนน้องได้ไม่ใช่มานั่งฟ้องลูกไม้สุดท้ายจ้ะ อเอาดข้นมหืออคุยนีคนขึ้นมา้มนนนมานี่แหลี๋ยวแม่จะเป็นคนว้พกาเองนะลูกแม่อัดกลิปอยู่มันนั่งบนอยู่นี่แม่เลี้ยงเดียวเหรอครับลูกสามคนมีทั้งไม้อ่อนและไม้แข็ง lên Mọi lá ินอยู่นะคะไม่ได้มากินแบบที่สาธารณะแล้วให้คนอื่นเก็บเนาะเพื่อนปะอาหารมื้อนี้ของแม่บาร์บคิวกับ นนะะที่นี่คือเขื่อนวังทองนะคะเป็นเขื่อนแถวตำบลวังชมพูเป็นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแรงแต่อตอนนี้แบบแห้งมากยังไงแม่ขอจบคลิปนี้เพีเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องแม่สายชางชน้อด้วยจ้าขอบคุณทุกการดดกดไลค์กด s u b สไคร์นนะคะายบอยค่ะ